นอนแป้งเนี้ยถึงจะปลอดภัยมันลูกมันตายหมดแหละ
มันขับตามมันเนี่ย
เออ ตรงเนี้ย ผมก็ไม่รู้ว่ารถไปไหน
ไปบ้านตะโว้แหละพอ เนียนๆออกไปเขาวุ่นวายกันอยู่
อืมใช่ ไอ้ได้ยินว่าไอ้แต่มุกเกิดต่อ ความ
พอไม่เคยใช้ต้นเช้านี่นะแม่
จ้าได้ยินว่ามุกเกิดแล้วก็ได้ยินนะ
พอไม่ตื่นเช้าถึงเวลาอันนี้ ไปแต่เช้าเลย ทำไม่รู้ไม่ชี้แต่ ตะโกนตั้งเสียงดังตั้งแต่ตีห้ากว่าในตอนที่ตะโกนนะ เมื่อกี้เขาไปดูพอไปเด้ อยากจะเลี้ยงหมูนะ ไม่พอมาดูสักขัง
อืมตกภาระปวดเทิน
เพราะว่าเมื่อคืนก็มายืนดูนะ ยืนดู
ยืนดูอย่าทำไงไม่เป็นไรแม่
ผมไม่ได้พูดอะไร
จะทำมามันต้องขนาดมันต้องขนาดนี้แล้ว ไม่อยากจะอักเสบมันคิดต่อไหน
ต้องมีโค้กกันโค้กก้อนนี่
ไม่อยากจะอักเสบ
อะไรอะไรนะยี่ห้ออะไรนะ แม่มันงุดงิดอย่างเขาห้ามแม่มันไม่ได้ มันกินซะแหละ อ๋อแม่ต้องกินอาหารเบอร์ของเขาฮะ
โทรมาที่ลูกมันเนี่ยชีสไม่เป็น
กินอาหารบำรุงเลยเจ้าฮะ เดี๋ยว เออเฮ้ยท่านยังไง ทั้งนี้เรียบร้อยตั้งเพื่อน
อ้าวทำไมน้ำจังเลย หิวเฮินนะ มันต้องกินน้ำนั่นนี่แหละ
มีแรงเดินเนี่ย ที่ที่ตัวแดงนะ
ไอ้ตรงนี้ยังไม่ยุดว่ะ
ทั้งนี้ไม่ได้แรงมา นน อีกตัวดำเนี่ยไอ้พวกโจ๊ะ
อืมของพา โอ้ยเป็นคนวุ่นวายจริงๆ
ชลมุนมาเลยไอ้หาตัวเนี้ย
อืมตอนนั้นทำไมโดนเหยียบฮะ
เออมีโดนเยอะที่ตัว มีแพ้ตรงนี้
ไอ้ตัวนั้นแน่ไอ้ตัวดำนั่นแน่
เอ้ยตัวนี้นิ่งอะไรเดี๋ยวเราตายพอดีแหละ ทำไมมันเป็นอะไรตีดเอียดมันไม่ตักน้ำสิ เอา
ไอ้พวกรวยกับเพลงนะ
อืม
ไม่รู้ไม่ใช่
แม่คนดูลูกมาดูแม่เลย
ไอ้ไอ้ไอ้นอนดีๆใช้นี่ นี่มันต้องกันตรงนี้ว่าอยู่บ้านโคมูนว่า
อืมต้องมารือวันนี้ถ้าต้องคนนั้นมาให้เขาใหญ่ ยายไอ้นี่ไปมุมนู้นนะ ยายของอ่ะ
เออมันมีแรงเดินแล้ว
ตัวนี้
อีตัวแดงนั่นนะตอนนั้นมันนอนงอมอยู่นะ
อืมหิวนะ
อืม
รองเท้าฉันยังมาลุกนี้พอดี
อันนี้ก็สนจังแล้วนะไอ้ตัวนั้นนะ
ไง
อืม
หิวมันกันมั้ง
อืมอืม
ตัวน่ะเอามา มาไหน โอ้ย
อุ้ย
นี่นี่อย่าดื้อ กินดีๆกินไหม ไม่กินด้วย ฮึฮึฮึ
รู้อินดี
อืมนี่กูทำลูกชิ้นซะหรอก เอา เอาตัวนี้อยากกินเอาตัวนี้มันจะมาดุดน้องทำไมนะ ไม่รู้ด้วยตัวไหนเกิดก้อนเกิดหลังอะมาเต็มคอกูเลย
เออ ตัวเกิดผมกันมั้ยตัวนี้ผมกัน
เอาเอาเอาคนนี้กินเป็น
ตัวที่ว่าเหนื่อยที่สุดเลยเกิดทีหลังเนี่ยตัวนี้น่าจะเกิดทีหลัง
ไอ้ตัวนั้นดูเต้นแสดงว่าตัวนี้ แสดงว่าตัวนี้ได้ดูดน้ำแม่แล้ว
เออเออ
อืมมีอยู่ตัวนึง
เพราะมันดูดเป็น
อ่า
เพราะมันดูดเป็น
อ่าเอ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 าใจเย็นเย็น
อ๋อมาดูใช่ไหม
มานี่ อ่าเอาใจเย็นเย็นใจเย็น
ไอ้ตัวนี้แน่เลยที่ได้ดูดอะดูดเป็นนะ
มีอยู่ตัวที่มันยืนสู้ท้าทายแม่มันนะ
นี่แหละตัวนี้
ใจเย็นเย็นใจเย็นได้กินได้กิน
อืมดูดเป็นแล้วตัวนี้ไม่ดูเรื่อง
ตัวไอ้ตัวนั้นนะตามันหมูป่า
อืม
อืมเดี๋ยวสำลักใจเย็น
เราให้ตัวนั้นมั้ย
ถ้ารู้หรอมันจะทันที เออยังไม่พอ
เอาเราปลอดแล้วไปห้ามันจะได้ไหมนะ
ไม่ได้อย่าพึ่งเดี๋ยวแม่มันกัด
ดูดิ เอาไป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 เอาไปไปหาแม่เอาไป
เที่ยวอะ
อีตัวนั้นนะมันอ่อน
แม่ ระวังแม่มันกัดนะ แม่มันไม่พร้อมอยู่ไอ้อย่าพึ่ง
เอาไหมเอาลูกไหม
อย่างเดียวมันต้องอย่าวังกัดกัดหลักตายเลยนะ อย่าลืม
โอด
ปวดเราไม่ดีนะ
ไป เอาออกมานี้ไอ้
มันยังเจ็บแผลนะ
อ่าจะลองทำไมล่ะเอาไอ้ตัวนี้เอาตัวนี้ คนไหนกินเป็นเอามากินให้อิ่มก่อนนะเอาเอา
ต่อไปยุคมี
นั่นนะ
อ่าอยากกัดเพื่อนทำไมอะ มึงนี่เอาตัวนี้กินไป เอากินไหมเนี่ย เอาเปล่า เอาไปให้กระชุน
ตัวนี้
โอ้ยวุ่นวายไปหมด เด็กเฟสสิบสามตัว